สวัสดีครับ วันนี้ผม Tee SuperBike นะครับ วันนี้ผมจะมาขายเนี่ย iPhone สิบสอง เครื่องนี้นะครับ ราคาตลาดแตก ผมไม่เคยขายแพงสักที เครื่องนี้เป็น iPhone สิบสอง นะครับ ไม่ใช่มินินะ อ่า ราคาผมบอกก่อนเลย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท มารับเองนะครับ ผมไม่ลดแล้วนะครับ ราคานี้ ราคาตลาดแตกนะครับ ผมได้มาแพงมาก อ่ะ มันต่างกันยังไง สิบสอง คือ สิบ ราคามันไล่เลี่ยกัน สิบเอ็ด สิบสอง มินิ แล้วก็ สิบสอง คือ สิบเอ็ด มันก็อยู่ประมาณ หมื่นประมาณหมื่น หมื่นสาม หมื่นสี่เนาะ อ่ะ แล้วก็ สิบสอง มินิก็ประมาณ หมื่นห้า แต่ตัวเนี้ยเป็น หมื่นหกพันเก้าร้อย คือเพิ่มขึ้นมานิดนึง มันดียังไง อ่ะ เรา เราไล่ ไล่ ไล่ ไล่ตามเว็บเลยแล้วกัน อิงมาจากเว็บเลย สิบสอง อ่ะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ คือรองรับ ห้าจี แล้ว ส่วน สิบเอ็ด อ่ะ มันยังเป็น สี่จี นะครับ อ่า แล้วก็ข้อดีของ สิบสอง นะ คือจอมันอ่ะ เป็นซูเปอร์นะครับ เป็น Super Retina นะ แต่พอเป็น สิบเอ็ด อ่ะ เป็น Liquid Retina นะครับ คือสีจออะไรมันต่างกันนะครับ เนี่ย สี่จี กับ ห้าจี นะครับ อ่า กล้องก็ต่างกันนะครับ วิดีโอถ่ายได้ สี่เค สามสิบ เฟรมนะครับ ตัวนี้นะ อ่า กล้องยังคล้ายๆกันอยู่เป็น สอง ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชิป เป็นชิปรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้จะต่างกันนะ เป็น หก คอเหมือนกัน อ่า แต่ว่ามีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา เยอะขึ้นมาหน่อย เป็น แปด คอกับ สิบหก คอเนี่ย ตัวนี้เนาะ แบตเนี่ย iPhone สิบเอ็ด เนี่ย กับ สิบสอง เท่ากันนะครับ แล้วก็ด้านหน้ากระจก อ่ะ กระจกตัว สิบสอง แข็งกว่านะครับ ตัวเนี้ยแข็งกว่า แล้วก็การกันกันน้ำนะครับ กันน้ำ การซีนอะไรได้ดีกว่า สิบสอง นะครับ สิบสอง แล้วก็ iPhone สิบสอง จะรองรับการชาร์จแบบไร้สายนะ มันจะเป็นตัวครอบกลมๆอ่ะ ไปหาซื้ออยู่ในช็อปอะครับ ไม่แพง อ่า เนี่ย หน้าจอแสดงผลต่างกันชัดเจนเลย ระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับ เนี่ย ตัว อ่ะ ดู ดูพิกเซลก็รู้แล้ว พิกเซลเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับ สองพัน นะครับ แล้วจอก็เป็น เอช ดี อาร์ ด้วยนะ คือจอดีกว่าแบบ ถ้าเล่นเทียบกันอ่ะ คือเห็นผลเยอะมากเลย ผมบอกเลย contrast หรืออะไรแบบต่างกันเยอะมากนะครับ อ่า น้ำหนักก็ น้ำหนักเบากว่า สิบเอ็ด นะครับ อ่า น้ำหนักเบากว่านะครับ นี่นะ นี่นี่ ไอ พี หกสิบแปด เหมือนกัน แต่ว่ากันน้ำได้ หก เมตรนะครับ กันน้ำได้ดีกว่านะ อ่า ส่วนเรื่องกล้องก็ยังคล้ายๆกัน เป็นตัวเดิมแต่แค่อาจจะเพิ่มออปชันขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อันนี้คืออ้างอิงตาม ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้ขายถูกเพราะมีเหตุผลนะครับ อ่ะ เป็นรอยนิดนึงตรงนี้ รอยมือผมนะครับ เช็ดออกนะตรงนี้ ขายถูกมีเหตุผลนะครับ เพราะว่าตัวนี้ อ่ะ เป็นรอยเจ้าของเก่าไม่ได้ใส่เคสมาแล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ตามขอบเนี่ยเป็นรอยนะครับ เนี่ย แต่ไม่มีบุบนะครับ ไม่มีบิ่นนะ แต่ว่ามีรอย เห็นไหมเห็นรอยเห็นรอยไหม รอยอาจจะเคสแทะหรือว่ายังไงไม่รู้เห็นไหม มีรอยเราก็บอกมีรอยนะครับเอออันนี้เป็นเครื่องไทยหกสิบสี่กิกนะครับอ่า กล่องมันหายนะครับแต่ว่าสายชาร์จอะไรอยู่ครบนะครับ นี่นะครับเนี่ยตรงกล้องก็มีรอยนิดนึง นี่นะครับนิดนึงสีลอกนิดนึงผมบอกเลยว่าราคานี้ไม่มีในตลาดแน่นอนผมบอกเลยว่าผมขายถูกที่สุดในตลาดแล้วผมไม่เคยขายแพงสักที อ่า สวยนะครับ เครื่องโดยรวม จอนี่แทบไม่มีรอยเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยโอ้ยรอยมือเต็มเลยเดี๋ยวผมขอเช็ดนิดนึง ขออนุญาตนะครับ ผมวางเบาๆลงนะ เดี๋ยวนะครับผมขอเช็ดแป๊บนึง เอาง่ายๆอ่ะไม่มีรอยแล้วกันเออ เดี๋ยวนะผมค่อยๆจับ เครื่องเร็วนะครับไม่มีปัญหาอะไรสุขภาพแบต แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างอื่นก็ โอ เอส ก็อัพเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องไทยไม่ใช่ refurbish หรืออะไรทั้งสิ้นเป็นเครื่องใหม่ออกศูนย์นะครับนี่หกสิบสี่กิกนะครับนี่ ไม่มีอะไร โดยรวมด้านหน้าด้านหน้านี่ถือว่าสวยเลยนะครับมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าตรงจอสวยนะครับจอมันแข็งมากเลย ฝุ่นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ไม่มีบุบหรืออะไรนะครับมีแค่รอยตรงนี้นะครับเนี่ย เหมือนเคสกินขอบยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย เออเนี่ย แต่ด้านหน้านี่สวยใสมากคือถ้าเราไปใส่เคสอะด้านหลังอะมันก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วนะไอ้พวกขอบตรงเนี้ยจริงๆนะ คือมันก็เห็นแค่ฝาหลังแบบสีน้ำเงินแบบสวยๆอะเออพอผมจับปั๊บมันก็เป็นรอยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อืมแบบว่าเป็นรอยมืออะไรเงี้ยแบบ พอไปขัดออกดีๆแล้วใส่เคสก็สวยนะครับเนี่ย โอเคโคตรสวย โอเค ราคาเบาๆนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม